ครับ สวัสดีครับ มาดู Chev Sonic ตัว Top นะครับ ปี สองพันสิบสาม นะครับ LTZ นะครับ มีล้อแม็กนะครับ สวยๆเลย สีสันสวยงามนะครับ ขับดีมากนะครับ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เพิ่งเปลี่ยนให้นะครับ ใหม่ๆเลย ล้อขอบ สิบเจ็ด สวยๆเลยนะครับผม สีสันสวยงามนะครับ มีรอยเล็กน้อยนะครับผม นี่ครับ ดูรอบคันก่อนนะครับ สีสวยๆเลย มาดูภายในนะ ภายในสวยมากนะครับ ไมล์แสนหนึ่งนะครับผม นี่ครับ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนบีควิกให้หมดแล้วนะครับ เครื่องเสียงมีเดิมๆนะครับ LTZ จะเป็นคอนโซลสีน้ำตาลอย่างนี้นะครับ สวยๆเลยกระจกไฟฟ้าพับไฟฟ้าใช้งานได้ครบหมดนะครับ บอดี้เดิมนะครับ รถไม่มีชนเลย นี่ครับ ด้านหลังก็สวยนะครับผม เบาะสวยๆเลยกลับมาดูห้องเครื่องนะครับ เครื่องดีนะครับ น็อตฝากระโปรง น็อตแก้มเดิมๆ ไม่มีแกะทำสีเลยนะครับผม เครื่องดีมากนะครับ ราคา เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม สนใจดูรถมินบุรีถนนประชาร่วมใจนะ มีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศนะผม เก็บเงินปลายทางได้นะครับ โอเคครับ ติดต่อ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า เก้า ศูนย์ เก้า แปด ห้า ได้เลยครับผม นะครับ สวยๆเลยนะครับ โอเค เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ขอบคุณมากครับ